สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะที่สวนผักยายนางค่ะ ทุกคนสวนผักหลังบ้านค่ะพี่น้องเพิ่งลงมาสาสางนะคะเพิ่งเริ่มสาสางเพิ่งเริ่มมันสิเริ่มเฮ็ดสวนค่ะพี่น้องถิ่มสวนร้างไว้โดนนะคะ พี่น้องมันก็เลยมีหญ้ามีหยังหลายนะคะ ตอนนี้ยายนางเพิ่งจะเริ่มลงมาทำนะคะ ค่อยๆเฮ็ดทีละนิดละหน่อยนะคะ พี่น้องจ๋านั่นค่ะ ยายนางก็เริ่มสาสางเริ่มเฮ็ดแปลงผักได้สองแปลงสามแปลงแล้วค่ะ พี่น้องจ๋าสิค่อยๆทยอยยายนางสิปลูกใส่อันปลูกธรรมดาแบบบ้านเฮาซะก่อนค่ะพี่น้องจ๋าจังสิค่อยๆเฮ็ดกระถางงามๆคือเพิ่นตอนนี้คือเฮายังบ่ทันได้อัน ลงทุนที่จะเฮ็ดแบบเป็นแปลงแบบนั้นนะคะ พี่น้องจะปลูกง่ายๆธรรมดาปลูกกินไปซะก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าอันเพราะว่าสิคอยเคลียร์สวนเคลียร์หยังออกแล้วก็ปลูกดีๆซะก่อนจั่งสิจัดสวนใหม่อ่าถ้าจะเฮ็ดเป็นแปลงถาวรน่ะค่ะเพราะว่าตอนนี้มันยัง มันยังรกอยู่แหมพี่น้องมันยังเป็นหญ้าหลายอิหยังหลายอยู่ยายนางเลยสิคอยปลูกผักปลูกหยังให้มันแปลนออกไปซะก่อนแล้วเราจั่งเริ่มมาเริ่มวางผังอันใหม่มาเริ่มอันเฮ็ดแปลงเฮ็ดหยังตอนนี้ปลูกธรรมดาบ้านเราไปซะก่อนอยากลงไสก็ลงไปซะก่อนเพราะว่าจะปลูกผักธรรมดาบักพริกบักเขือนะคะอันหอมผักชีจั่งซี้ล่ะค่ะที่ปลูกไว้ให้กินธรรมดาธรรมดานะคะ ทุกคนค่ะค่อยๆเฮ็ดไปเพราะว่าเที่ยเราได้เปลี่ยนแปลงสวนแหมค่ะพี่น้องแต่เราเฮ็ดเป็นเป็นแปลงถาวรแล้วมันสิยากค่ะพี่น้องเพราะว่าพื้นตรงนี้มันมันก็อยากต่ำจักหน่อยเทื่อยายนางอยากถมดินถมหยังขึ้นแหมพี่น้องยายนางก็สิบ่ทันได้เฮ็ดแปลงถาวรบ่ทันได้ปลูกต้นไม้ใหญ่ยายอั่นปานใดยายนางก็สินี่ล่ะสิปลูกบักพริกบักเขือต้นหอมบักพริกอิหยังกินธรรมดานี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้เราก็ลงมาเฮ็ดนิดๆหน่อยๆมาทุกเช้าล่ะค่ะพี่น้องมาเฮ็ดออก สุมใบมุงใบไม้ออกนะคะ พี่น้องก็สิเฮ็ดโซนทางใกล้บ้านนี่ซะก่อนค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยๆสะสางไป ช่วงนี้ก็บรรยากาศดีอยู่อากาศมันเย็นนะคะ พี่น้องจ๋าอันก็พอเฮ็ดไปเรื่อยๆมันบ่ทันได้ร้อนบ่ทันได้นี่ นะคะมื้อวานยายนางก็มาเอา อันง่าผักขี้เหล็กต้นนี้ออก นี่ค่ะ อันสางผักขี้เหล็กต้นนี้ออกเพราะว่าอัน มันล้มแหมพี่น้องช่วงหน้าฝนบางหันลมพัด ต้นมันโค่นล้มบัดทีนี้ลูกชายเพิ่นเลยมาหานมาตัดออกให้แล้วมันเหลือแต่ตอนอนอยู่บัดทีนี้มันก็แตกง่าขึ้นมามันก็รกเฮาบ่ได้ลงมามันก็รกแหมพี่น้อง มันก็รกนะคะต้นไม้บางต้นก็ แห้งเฉาไป นะคะอันเฮาจั่งมา เริ่มต้นใหม่มารื้อใหม่พี่น้องจ๋า ที่สวนน้อยๆของยายนาง นี่ล่ะยายนางสิเฮ็ดเป็นสวนผัก เล็กๆเอาไว้นี่นะคะพี่น้องจ๋า ตอน พอได้คลายเหงาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นนั่น เป็นการเริ่มต้นใหม่ เป็นการเริ่มต้นใหม่ เป็นการ อัน นี่ล่ะพี่น้องเป็นการเริ่มต้นใหม่เฮ็ดใหม่พี่น้อง เพราะว่ายายนางมีเวลาแล้วยายนางได้อยู่บ้านได้ยายนางบ่ได้ไปไสแล้วนะคะ แต่ก่อนยายนางเฮ็ดงานประจำตอนนี้ไม่ได้ทำงานประจำแล้วนะคะ ทุกคนขามาอยู่บ้านแล้วก็ อ่ามีเวลาแล้วก็สิค่อยมาเคลียร์เฮ็ดเรื่อยๆออกไปนะคะ ให้มันได้อั่น เป็นรูปเป็นร่าง อย่างน้อยก็เอาไว้ถ้ากินพี่น้องเนาะ อย่างน้อยก็เอาไว้ถ้ากินเฮานี่ล่ะพี่น้องปลูกเริ่มต้น ปลูกอยู่ปลูกกินเฮาซะก่อนปลูกแนวที่เฮากินนี่ล่ะ ปลูกแนวที่เราอยู่เรากินไปซะก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ค่อยๆขยับขยายไปเรื่อยๆล่ะ ค่อยๆขยับขยายไปเรื่อยๆ สวนผักหลังบ้านเล็กๆของยายนางนะคะ ทุกคนค่ะจักหน่อยก็สิให้ทุกคนได้เข้ามาชื่นชมนำกัน มาเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะ ในสวนผักเล็กๆของยายนาง นี่นะจ๊ะ ก็อยู่หลังบ้านนี่แหละพี่น้องยามมื้อเช้าก็ลงมาเฮ็ด ตอนนี้อั่นอากาศมันเย็นเนาะพี่น้องเช้าหลายยายนางก็บ่ไหวยายนางก็สิลงมาสายๆแดดออกแหน่จั่งซี้ล่ะพี่น้องมาเฮ็ด ผิงแดดไปนำนะคะเฮ็ดเวียกไปนำมื้อละนิดละหน่อยไปเรื่อยๆนะคะ พี่น้อง เคลียร์รั้วเคลียร์สวนมื้อละนิดละหน่อยไปเรื่อยๆจ้ะทุกคนค่ะนั่นล่ะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านทุ่งเฮานะคะ พี่น้องเฮาก็อยู่ทุ่งอยู่ทุ่งเนาะค่ะ ตามประสาบ้านเฮานี่ล่ะอยู่แบบนี้ล่ะสำบายใจดีพี่น้อง อืม ออกมาอยู่แบบสำบายใจ เนาะคนเฮาการวางแผนชีวิตมันก็บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะยายนางก็วางแผนไว้ว่านี่ล่ะ อ่า หลังจากนี้ไปที่ออกจากงานประจำมาแล้วยายนางก็สิมา อยู่เรือนเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนนี่ล่ะปลูกอยู่ปลูกกินไปนี่ล่ะพี่น้อง ใช้ชีวิตเรียบง่ายแบบบ้านเฮาไปค่ะ พี่น้องจ๋ามาอยู่บ้านทุ่งบ้านท่าอย่าลืมเข้ามาอั่น อั่น สนับสนุนยายนางแหน่เด้อพี่น้องมาให้กำลังใจยายนางแหน่เกษตรมือใหม่ <laughs> เกษตรมือใหม่เกษตรพอกระเทินพี่น้องจ๋าบ่เคยเฮ็ดดอกบ่ได้มีความรู้ทางด้านนี้ แต่ก็ค่อยๆเฮ็ดไป ปลูกตามประสาที่พ่อแม่พาปลูกนั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าสมัยก่อนเราก็บ่ได้เฮ็ดปานใดเว้าอั่นแต่กี้เนาะพี่น้องเนาะเราก็บ่ค่อยได้ อ่า ปลูกผักปลูกหยังก็ปลูกธรรมดาเราบ่ได้มีความรู้ปานใดพอสิได้เฮ็ด อั่นหลายคือเพิ่นแหมพี่น้องค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะมันไม่มีอะไรที่จะเกินความสามารถเราดอกคันเราสิตั้งใจเฮ็ดหรือเรียนรู้ไปเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ แต่ว่าบ้านยายนางก็สิ อันนี้อย่างหนึ่งคือน้ำบ่หลายเนาะพี่น้อง มันบ่ได้อยู่ทางน้ำ บ่ได้อยู่ใกล้น้ำแหมพี่น้อง เป็นบ้านโคกเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิใช้น้ำประปา น้ำบาดาลเจาะจั่งซี้แหมค่ะ เพราะว่า อ่า สระเก็บน้ำหรืออันนี้เราก็บ่ทันได้มี เราบ่ทันได้วางแผนเฮ็ดหยังแหมค่ะ ก็อยู่เรือนปลูกใกล้บ้านซื่อซื่อ จั่งค่อยเป็นค่อยไปค่ะพี่น้องจ๋า เนาะ บ้านทุ่งนะคะพี่น้อง มาชมบรรยากาศบ้านทุ่งนำกัน มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาล่ะค่ะพี่น้องนี่ ตามประสาบ้านเรานี่ล่ะ ขุดหอยขุดปูไปเนาะพี่น้องเนาะ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนี่ล่ะ มีส่ำใดกินส่ำนั้นเนาะพี่น้องเนาะ สุขเท่าที่เรามีนี่ล่ะพี่น้อง อยู่ไสก็บ่คือบ้านเราดอก กลับมาอยู่บ้านเราแล้วสุขสำบายใจพี่น้องจ๋า ถึงสิมีน้อยมีหลายก็ยังมีพี่มีน้องมีความสุขจ้าพี่น้อง จ้า เดี๋ยวมื้อนี้เราก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่อยเจอกันใหม่นะคะทุกคนค่ะ อ่า เดี๋ยวยายนางก็สิ พรุ่งนี้มื้ออื่นจั่งมาพ้อกันใหม่ ก็อยู่สวนน้อยน้อยของยายนางนี่คือเก่านั่นล่ะจ้า เจอกันที่สวนนี่แหละ เราก็มาขุดมาไงอยู่ตรงนี้ล่ะพี่น้องนะคะ ตามติดตามชมไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายนางแหน่เด้อจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ